สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้นะผมจะพาทุกคนมาสร้างอีก 1 User หรือ 1 ID ใน Facebook นะครับในกรณีที่เราเล่นคลิป reel นะครับคลิป reel หรือคลิป reel ที่เราเรียกกันนะครับ อยากสร้างอีก User หนึ่งจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคแล้วทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคนะทุกคนตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าโทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะครับให้เราไปที่ Facebook เลยนะครับผมนะ ทีนี้ก็ไปที่โปรไฟล์ของเราตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไป ที่ ตรงนี้ขีด3ขีดตรงข้างแดชบอร์ดนี่ครับ ตรงนี้ปึ้มนะครับ แล้วก็นี่เขาเรียกว่าสร้างอีก1โปรไฟล์นะผมนะให้เราสร้างอีก1โปรไฟล์ได้เลยนะผมนะโอเค สร้างอีก1โปรไฟล์โดยใช้ชื่ออื่นนะครับคุณไม่ต้องบอกชื่อจริงนะผมนะก็โต้ตอบได้โดยมีกังวลสลับโปรไฟล์ด้วยการเข้าสู่ระบบเพียงครั้งเดียวนะครับ สลับระหว่างโปรไฟล์อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้อีเมลหรือรหัสผ่านนั่นเองเพราะว่า เราเข้าเฟซหลักเราแล้วเราก็สลับเปลี่ยนบัญชีได้เลยนะผมนะเริ่มกันเลยนะครับ ชื่อโปรไฟล์อะไรนะผมนะMrMoo ก็ได้MrMoo ผ่านไหมครับผ่านนะ อยากได้ตัวใหญ่ครับMrMoo ผ่านก็ดำเนินการต่อครับปึ้มนะครับทีนี้นะครับนี่ at เราจะค้นหาชื่อเราเนี่ย at นะครับ MrMoo .3238 7 847ได้นะครับผมนะทีนี้นะครับโปรไฟล์ของคุณใกล้พร้อมแล้วตรวจสอบข้อมูลของคุณอีกครั้งนะผมนะก็ คลิกเลือกเลยนี่เอาภาพ นี่เลยก็ได้นี่ที่ผมสอนคลิปเรียวนะ โอเคได้แล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็ทำการบันทึกครับ ตกลงนะครับรูปโปรไฟล์คงจะอัปเดตบน Instagram ด้วยเช่นกันก็ตกลงนะครับ โอเคนี่ครับก็จะได้รูปโปรไฟล์เราแล้วนะครับให้คลิกรูปพื้นหลังนะครับเปลี่ยนรูปพื้นหลังเราด้วยนะครับ ให้เป็นเอาอันเดียวกันนี่แหละนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน ไม่เอาเอาอื่นเอาอื่นโอเคครับก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าปกแล้วก็หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับผมนะชื่อ MrMoo นะครับแล้วก็ MrMoo .323847นะครับผมนะก็ดำเนินการต่อนะครับ โอเคข้อมูลโปรไฟล์สำคัญของคุณนะครับควบคุมการตั้งค่าของคุณโดยโปรไฟล์จะรีเซ็ตมันเป็นระเบียบหรือว่ากฎนั่นเองข้อมูลโปรไฟล์นะครับผมนะสร้างโปรไฟล์ปึ้ม เรากำลังสร้างโปรไฟล์ใหม่ของคุณนะครับอ่ะรอสักครู่ระหว่างนี้ก็รอสักครู่นะทีนี้นะครับเราก็จะได้นะครับอีก user หนึ่งมาเล่นแล้วนะผมนะ ในนี้นะครับผมนะมันจะมีรูป หน้าหลักแล้วก็เพื่อนนะครับแล้วก็
เด็กชายกำลังฝึกเดินอย่างเงียบ
คลิป reel อ่ะเดี๋ยวผมกดไว้ก่อน มันก็จะมีหน้าหลักแล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มีคลิป reel แล้วก็มีแจ้งเตือนเท่านี้นะครับ ทีนี้เราจะ สลับ โปรไฟล์ยังไงนะครับผมให้เรามาคลิกขีด3ขีดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้มันก็จะเป็นเพจหลักที่เราสร้างขึ้นมาอยู่แล้วนะครับทีนี้ให้เรากดตรงนี้เห็นไหมรูปที่ว่าหมุนกดเลย ปึ้ม เนี่ยสลับเพียงคลิกเดียวนะผมนะก็จะมาที่ โปรไฟล์หลักเราแล้วนะครับโอเคต่อจากเมื่อกี้นะผมนะเอาใหม่นะผมนะเมื่อกี้เน็ตผมหลุดนะครับเน็ตโทรศัพท์มือถือผมหลุดโอ้แย่เลยนะครับอ่ะตอนนี้ เนี่ยมันสลับโปรไฟล์แบบนี้เองนะครับเนี่ยในคลิกเดียวแบบนี้มันก็สลับมาแบบนี้ ทีแรกเราสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเราสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาเราจะสลับโปรไฟล์ทีนี้คลิกตรงนี้ แล้วก็มาเห็นไหมครับตรงหมุนๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยคลิกปุ๊บ เนี่ยมันก็จะกลับมาที่Facebook หลักเราแล้วเห็นไหม มาที่ Facebook หลักเราเห็นไหมทีนี้ไปดูที่โปรไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับฟึ้มนี่ ลองไปตั้งค่าดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ปึ้มนะครับลงมาข้างล่างตั้งค่าความเป็นส่วนตัวการตั้งค่านะครับ มีตั้งค่ามีให้ตั้งค่าเหมือนกันทุกอย่างนะผมนะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะผมนะก็ อีก ID เฟซสำรองเรานะครับก็ใช้เมลเดียวกันรหัสเดียวกันกับเฟซหลักเรานะครับดังนั้นเราก็สามารถอัพคลิปได้ทุกอย่างเลยนะครับอัพคลิป reel อัพคลิปอะไรก็ลองไปทำดูไปเล่นดูนะครับผมนะโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการสร้างเฟซสำรอง นะครับหมายถึงว่า ID สำรองหรือว่าบัญชีสำรองนะครับผมนะโอเคนะผมก็มีประมาณนี้เนาะก็ท่านใดทำได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมอ่านด้วยนะครับโอเคครับทุกคนถ้าท่านใดคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ